สงสารตะวันกับปอปื๊ดไหมคะ ปื๊ดนี่หลับสลบสไลด์ ตะวันนี่ก็คือนอนอยู่แต่ว่า หางก็ยังส่ายอยู่นะคะ อันนี้ก็แหกปากโวยวายร้องไป ตรวจเลือดเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ก็คือทุกอย่างปกติดี ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงพยาธิเม็ดเลือดไม่มีค่ะเผอิญโรงพยาบาล BNH เนี่ยเขามีโปรแกรมพิเศษนะคะสำหรับรับน้องเข้าบ้านก็คือราคา 1,490 บาทค่ะ วันนี้นะคะ พี่หนึ่งพาไปค่ะแม่อ้อมไม่ได้ไปให้พี่หนึ่งพาไปนะคะ ก็คือช่วงก่อนประมาณบ่ายโมงแม่อ้อมก็เลยจับมาขังไว้ชั้นบนตัวเดียว แล้วก็เอามันไปให้พี่หนึ่งพาไปแม่อ้อมไม่ได้ไปค่ะ แล้วก็โทรคุยกับหมอเอา แล้วก็ แจ้งรายละเอียดหมอไปว่าเป็นเพศนู่นนี่นี่นั่นเรียบร้อย แล้วก็อายุประมาณเท่าไหร่ ผลออกมาดีทุกอย่างค่ะ คุณหมอบอก แล้วก็ส่งผลมาให้แม่อ้อมเรียบร้อยแล้ว ก็คือมันจะไม่มีวันได้ออกจากกรงนี้เป็นอันขาด ไม่มีการปล่อยออกนอกบ้านเป็นอันขาด คือถ้าปล่อยก็วิ่งเล่นกับปอปื้นแล้วก็จับเข้ากรงค่ะ ไม่มีการปล่อยเป็นสิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้น ไม่งั้นซ่าที่ไปกัดกับเขา แล้วก็ต้องปล่อยในสายตาแม่อ้อมด้วย ไม่ใช่ว่าแม่อ้อมไม่อยู่แล้วปล่อยให้มันเดินเพ่นพ่าน ไม่ค่ะ แล้วประตูรั้วก็ต้องล็อกไว้ไม่ให้ออกไป แต่มันโดดเก่ง <laughs> แล้วคนอื่นเขานอนกันอย่างมีความสุขนะคะ ได้ดูมัน แต่มันก็สงบลงแล้ว ก็คือรู้ว่าอยู่ในนี้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่ สบาย คือเนี้ยมันสบายแล้วล่ะ มันไม่ถูกยุงกัดแล้ว มันโดนยุงกัดมา 2-3 วันแล้ว แม่อ้อมปล่อยให้มันนอนข้างนอกนี่แหละ มันก็หงุดหงิดงุนง่านมานอนเฝ้าหน้ากรงทุกคืน ทุกคืนนะคะ เมื่อคืนก็มานอนแล้วแบบว่าเล่นกับตะวัน ตะวันก็อยู่ในกรง ตัวเองอยู่นอกกรง ก็ตะปบตะปบมุ้งลวดแม่อ้อมค่ะ ใจเย็นลูก อีกไม่นาน อีกไม่เกิน น่าจะไม่ถึงอาทิตย์ดีอะค่ะ กรงก็น่าจะมาแล้ว แม่อ้อมยังไม่ได้คุยกับเขาเลย เดี๋ยวจะลองถามเขาดูว่าเมื่อไหร่ เพราะว่าจอยเขาก็เร่งให้แม่อ้อมอยู่ คือเขาชื่อจอยนะคะ เจ้าของเขาก็เร่งให้แม่อ้อมอยู่ เพราะว่าเราก็เป็นลูกค้าเขาประจำมา 2-3 กรงแล้วล่ะค่ะ ก็ 2-3 กรงแล้วอะ เขาก็โอเคอยู่ ดูนอนพิง <laughs> ให้ดูนอนพิง หมดสิทธิ์ ไม่ต้องร้อง ร้องจะดีดปากให้เลยนะ ร้องอ่ะ จะดีดให้เลย เงียบ เงียบแล้วค่ะ เงียบแล้ว เงียบ ข้างนอกมันร้อนจะตาย เนื้อตัวก็มอมแมม มันเองมันก็ไม่อยากอยู่ข้างนอกค่ะ เมื่อคืนนั่งหน้าบ้านนั่งศาล แม่อ้อมก็ปิดไฟค่ะ ปล่อยมัน ดัดนิสัยค่ะ ดัดนิสัยไอ้แมวเกเร ไอ้แมวนักเลง ไอ้แมวซ่า ดูน้องนอน <laughs> วาน วานเอ้ย ใส่หางดิ๊กๆ วาน วานเอ้ย ลูกวัน เอาวันแม่เหรอลูกอ่ะ วันแม่น่ารักเนาะ วันแม่น่ารักจริงๆเลย มันจะร้องเวลาเดียวคือเวลาที่กินอาหารได้อาหารเปียกนะคะ ถ้าเห็นอาหารเปียกก็จะเป็นจะตายแบบวิ่งปับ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 แบบ <laughs> แบบขนาดนี้เลยประมาณนั้นนะแบบจะตายให้ได้ ข้าวของกีดขวางนี่มันดีดเละเทะหมดอ่ะ ลองร้องเลยนะ ลองร้องเลยนะ อยู่ไปแล้ว อยู่กับน้อง อยู่กับพี่ไปนะ พี่ฝนก็ทั้งหมดวันนี้4รอบนะคะ ทั้งหมด4รอบไปแล้ว แล้วก็นี่ ตัวเนื้อนี่แบบเหม็นฉี่เต็มไปหมดอะกรงไม่เหม็นนะคะ ตัวเหม็นเพราะว่าฉี่ใส่ตัวด้วยไง เราไม่รู้จะทำยังไง แล้วจะล้างก็ล้างไม่ให้ล้างวิ่งหนี ถ้าเกิดจะล้างคือต้องล่าม อันนี้เขาไม่กล้าล่ามค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าหลบฝนเพิ่งจะฟื้นจากชักอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะเครียดอีก มันก็ปล่อย อยากเหม็นให้มันเหม็นไป ก็อยู่ในนั้นนะคะ กินตอนช่วงบ่ายกินมะละกอสุกไปครึ่งลูก ลูกไม่เล็ก เอ้ย ลูกไม่ใหญ่นะคะ ลูกเล็ก ลูกเล็กแค่ประมาณแค่มือเนี่ยแหละค่ะ ลูกประมาณแค่มือเนี่ยก็ผ่าครึ่ง <coughs> ให้กินเย็นๆไป แม่อ้อมนั่งคือจะทำงานบ้าน เช็ด ยังไม่ได้เอาเช็ดกรงพี่ฝนไปกรงเดียว ยังไม่ได้เช็ดกรงอื่นเลย นี่รอไปกี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบทำงานบ้านต่อแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะมืด พอมืด เดี๋ยวแม่อ้อมต้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เชอรีนกินอีก ต้องป้อนหลานอีก โอ้ ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ แม่อ้อมจะค่อนข้างเหนื่อย ไม่ต้องร้องเลยนะ อย่าฝันว่าจะได้ออกไปไหนอีก จงรู้เอาไว้ด้วย จงรู้เอาไว้ด้วยว่าไม่มีวันที่จะได้ไปไหนอีกแล้ว น้องวันเนอะ
วันแม่มันน่ารักนะวันแม่มันน่ารักที่ใจไปวันแม่เนี่ย
วันแม่มันน่ารักนะ
วันแม่มันน่ารักนะอ้ายหาวันแม่มันน่ารัก
วันมันน่ารัก มันอยู่เงียบค่ะ ไม่ร้อง เงียบค่ะ คือมันรู้ว่าอยู่ในเนี้ยสบาย มันก็เลยไม่งอแง แต่ถ้า กลางวันน่ะ มันจะงอแง แต่แม่อ้อมไม่ให้มันออกแล้วล่ะค่ะ เงียบค่ะ กลางคืนมันจะเงียบ